สวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่ 2 นะครับพฤศจิกายนนะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อนะครับเคสนะครับยี่ห้อ ESR นะครับซึ่งยี่ห้อนี้นะครับหลายคนบอกว่าดีนะครับ ผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ ก็สั่งไป 2 อันนะครับ มีส่วนลดร้านอะไรด้วยนะครับ ก็จ่ายไป 251 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็ของมาถึงแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 13 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณตั้งแต่วันที่ 2 นะครับ ก็เกือบ 10 วันนะครับ ก็ดูด้านในนะครับ นี่ก็มีส่วนของใบคู่มือเข้ามาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มีโฟมบุมานะครับ ก็ใส่อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับใสปิ้งแบบนี้เลยนะครับ ใสแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีข้อความนะครับเขาอยู่นะครับ นี่นะครับด้านข้างก็มีข้อความด้วยนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวใส่เลยนะครับ ก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ใครที่เปลี่ยนเคสบ่อยนะครับ ควรจะติดฟิล์มนะกันรอยรอบตัวสักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพราะว่าถอดเข้าถอดออกในโอกาสที่จะเป็นรอยมีนะครับ ก็ ของ Wrap it Now นะครับ ที่ผมติดอยู่ตัวนี้นะครับ เป็น Wrap it Now นะครับ ติดไม่ยากนะครับ ติดง่ายนะครับ ที่สั่งมาติดนะครับ แต่ตอนติดไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เดี๋ยว เหลือของ 13 Pro Max นะครับ อาจจะติดรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบเนี่ย จะเป็นขอบนิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะใส่แล้วนะครับ ก็แน่นเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมติดกระจก 3D ไปนะครับ เป็นขอบ 3D นะครับ ก็ไม่ดันเคสนะครับ ก็แน่นสนิทพอดีเลยนะครับ ทำให้ฝุ่นเนี่ย ไม่เข้าไปที่ตัวร่องนะครับ ของด้านข้างเครื่องนะครับ ก็ด้านข้างนะครับ ออกจะมนนิดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มนนิดๆนะ โค้งๆหน่อยๆนะครับ เป็นการตัดเหมือนตัดเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น พลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็ใสนะครับ ใสเลยนะครับ ตัวนี้ผมติดครอบเลนส์กล้องของโฟกัสไปนะครับ นะครับ ก็ดูหรูหราไฮโซขึ้นมาเลยนะครับ สีทองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ด้านหลังก็เป็นฟิล์มแบบด้านนะครับ ที่ติดไปของ Wrap it Now นะครับ ก็มีข้อความนะครับของด้านข้างเคสนะครับ ตรงช่องนะครับ ตรงเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของ ช่องไมค์แล้วก็ช่องลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จเนี่ย ถือว่าปกติเลยนะครับ สิ่งที่นะครับ นะครับที่ผมเห็นนะครับสวยงามนะครับ ก็คือของใหม่ๆก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ ขอบนี้ก็ ตัวนี้ครับก็จะเหลืองนะครับ เหลืองก็ซื้อใหม่ครับ แค่อันละ100กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ100กว่าบาทเองนะครับ นะก็ปกป้องเลนส์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูสังเกตตรงเลนส์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีขอบนูนขึ้นมานะครับนะ ซึ่งถือว่าดีเลยนะครับ คุ้มค่ามากเลยนะครับ แค่100กว่าบาทนะครับ ถ้าเหลืองก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่เสียดายเงินนะครับ นะคุ้มค่านะครับ ก็สรุปนะครับ เคสตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ จับก็ถนัดมือครับ แล้วก็เบามือด้วยนะครับ เบามือกว่าเดิมนะครับ ปกติใส่พวกเคสเนี่ยนะครับ UAG แบบนี้นะครับ นะเทียบกับ UAG นะครับ ดูนะครับ ก็จะบางกว่ากันเยอะเลยนะครับ ท่านก็จะได้ ถ้าท่านซื้อมานะครับก็จะได้เคสบางเบานะครับ อันนี้นี่โอ้ UAG ใหญ่ไปเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครสนใจครับ เดี๋ยวผมมีแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ร้านจากต่างประเทศนะครับ แต่ก็ส่ง ผมถือว่าส่งเร็วนะครับ เร็วเลยนะ รอประมาณ10 วันนะครับ นะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงลากันไปก่อนนะครับ กับเคสยี่ห้อ ESR นะครับ ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ